Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังอาคารพาณิชย์นอกโครงการระยอง อาคารพาณิชย์4ชั้นนอกโครงการระยองอยู่ใกล้โรงพยาบาลศรีระยองติดถนนใหญ่ โครงการตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 55/177 ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ขนาดพื้นที่ 17.00 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังอาคารพาณิชย์นอกโครงการระยอง โดยเริ่มจากโรงเรียนมัธยมตากสินระยอง ขับมุ่งตรงไปตามทางประมาณ 110 เมตร เลี้ยวซ้าย ขับมุ่งตรงไปตามทางประมาณ 230 เมตร เลี้ยวซ้าย ขับมุ่งตรงตามถนนบายพาส 36 ประมาณ 600 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.